แข้งซ้ายโดนหมัดสวนอู้ถึงกับร่วงโดนถีบหน้าอืมบาทาลูกพักเสียบลูกนี้เช็คบินคว้าแชมป์ สนับสนุนโดยรักน้ำเพราะน้ำคือชีวิตน้ำดื่มไทยน้ำดื่มรีเจนซี่ ช็อตเด็ดแม่ไม้มวยไทยเจ็ดสีวันนี้นะครับเป็นศึกชิงแชมป์รุ่นซูเปอร์แบนตัมเวทของมวยไทยเจ็ดสีเป็นคู่เอกของรายการครับเมื่อวันที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มีดีด้วยกันนะโอ้โดนหมัดขวาปักเข้าไปโดนนับแปดเลยครับกางเกงสีแดงเพชร อ.พิมลศรีนักชกจากอำเภอบางบอนจังหวัดกรุงเทพมหานครครับวันนั้นอาจารย์ธนวัฒน์วงศาสารเป็นกรรมการโอ้ยได้ทีเลยครับฉลามพรัญชัยนักชกจากอำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชแม่สูงยาวเข่าดีจริงๆครับโดนเหลี่ยมลูกนี้เอาคืน เอาละครับพลิกกันไปพลิกกันมาแต่ว่าเสียหายครับเพชรโดนนับแปดไปก่อนโอ้โหยังมึนงงแต่ว่าเริ่มฟื้นครับแต่ว่าอาการมึนงงเนี่ยยังเห็นอยู่อ้าวโดนต่อยลูกนี้แม่เต็มขมับเลยครับโอ้โหต่างฝ่ายต่างไม่ได้อ้าวโดนอีกแล้วครับลงลูกนี้นับไม่นับต้องนับแปดครับอุ้ยนับแปดถึงสองหนครับแน่โดนไปนับแปดนี่อันนี้ยกที่สองสับมือให้โชคครับเดือดร้อนแล้วครับโดนถีบหน้าเลยกะเอาให้อยู่ครับเอาแล้วครับเดินลุยแล้วฉลามฉลามเดินลุยจัดใส่โดนหมัดชุดแล้วก็เสียบเข่าเข้าไปหมัดแล้วครับจับคล้องคอเพชรพยายามที่จะคล้องคอเอาเอาสติขึ้นกลับมาให้ได้แต่ฉลามนี่ไม่สนจับคีบอืมโดดแทงเข่าสับศอกแม่กะเอาด้วยศอกครับกะน็อกด้วยศอกเหมือนกันอ่าฟื้นไม่ฟื้นฟื้นไม่ฟื้นเอาเพชรโอ้โดนเตะก้านคอลงเลยครับแม่ เอาแต่ว่าลุกขึ้นมาได้ไม่เป็นไรอาจารย์ธนวัฒน์มองว่าให้โอกาสหน้าโอ้เดินลุยอีกแล้วครับอีกชุดหนึ่งจะเอาลงไม่ลงจบไม่จบหันหลังแล้วเอ้ามาใส่เข้าไปกะเอาให้น็อกให้ร่วงเอ้าพระระฆังช่วยโอ้โหยกที่สามแม่ต้องหามต้องประคองกันเข้ามุมเลยครับเพชรมาดูช็อตเด็ดแม่ไม้มวยไทยเจ็ดสี โอ้ชิงแชมป์กันสุดยอดจริงๆครับหมัดขวาตรงปักลงไปนี่แหละครับหมัดหนักๆโอ้โหโดนนับแปดไปสองครั้งเตะซ้ายแต่ว่าโดนหมัดสวนครับหมัดแกหนักจริงๆครับโอ้ทางด้านของฉลามพรัญชัยถีบหน้าลูกนี้หงายท้องครับเตะก้านคอลงไปแม่นี่ขนาดติดนวมนะครับหมัดลูกนี้โอ้โหโดนกันไปเต็มๆถีบหน้าโอ้บาทาลูกพักเตะก้านคอมาเป็นชุดพักสักครู่ กลับมาชมกันต่อครับถึงคราวเดือดร้อนแล้วครับทางด้านเพชร อ.พิมลศรีแม่โดนนับไปสองนับครับสามยกนี่เพราะฉะนั้นอย่างเดียวนะครับไม่มีอะไรเหลือต้องเอาน็อกคู่ต่อสู้ให้ได้แต่ว่าแม่ฉลามแกแข็งแกร่งจริงๆครับวันนั้นดูสิครับว่าจะมีอาวุธอะไรนี่แหละครับเดินเข้าไปมวยซ้ายจังหวะฝีมือแต่ว่า ต้องใจแข้งนำไปก่อนครับโน่สาดแข้งอาวุธหลักของเขานอกจากว่าแข้งครับโอ้โหนี่เสียงปรบมือเสียงกองเชียร์ของทางด้านของฉลามครับเพชรไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับนอกจากศอกกับศอกโอ้โห ลูกนี้โดนเขี่ยแล้วก็แหมมีแถมด้วยครับเอาแข้งซ้ายนำเข้าไปก่อนแต่ว่าโดนอัดเสียบ สาม สี่ โอ้เรียบร้อยจบเลยครับแม่จะเข้าไปจะเข้าในกะว่าจะใช้ศอกใช้หมัดครับแต่ว่าโดนสวนแม่แฟนมวยของฉลามครับสุดท้ายแล้ว
แชมป์รุ่นซุปเปอร์แบนตัมเวทเจ็ดสีคนใหม่ ฉลามพรัญชัย
แชมป์คนใหม่ครับมาดูช็อตเด็ดแม่ไม้มวยไทยเจ็ดสีครับ นี่แหละครับเสียบหนึ่งเสียบสองโอ้โห โดนเข้าไปเต็มๆครับจะเข้าไปเอานับแปดหรือว่าน็อกคืนให้ได้แต่ว่าโดนลูกนี้ครับเข้าไปหนักๆครับ จุกครับจุกวันนี้เวลาหมดหมดเวลาพบกันใหม่พรุ่งนี้วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ